ให้ส่งกล้องหาคนที่ผู้สาวหลายที่สุด
ให้ส่งกล้องให้คนที่กินน้อยที่สุด
ให้ส่งกล้องให้กับคนที่หรอยของเจ้านายกิน
บ่ได้กินค่ะบ่ได้ร้อย
แม่เนี่ยเจ้าร้อยอีหลีบ่ยาย
บ่ได้ร้อยบ่ได้ร้อยบ่ได้ร้อยค่ะบ่ได้ร้อยบ่หยังหยังหยังบ่มีร้อย
ยัง
บ่ได้ร้อยหันไปค่ะ
บอกจังได
เอา
อีหยัง
นี่เอา เจ้าร้อยเป็นแพ็คไปบ่
ร้อยเป็นแพ็คเลยครับ
ร้อยเป็นแพ็คเลยเอาขึ้นมาบ้างค่ะ
แม่ร้อยตายบ่ได้ร้อยค่ะ
แพ็คเพื่อนสองร้อยยี่สิบบาทตกคนละสิบแปดบาทเจ้าก็ยังร้อยยี่สิบบ่ยายเจ้าร้อยไปยัง
เอาไปขายค่ะ
ฮะ
ไปเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ
เอาไปเป็นตัวแทนจำหน่าย
แม่นค่ะ
ไปยังจังจะเอาไปเป็นตัวแทนจำหน่าย
เอามันก็ได้ดีแม่ค่ะ มันถือแม่ขวดละสิบกว่าบาทนึงแม่ค่ะ ก็หาเงินเติมกันนะตัวค่ะ
ตกลงเจ้ายอมรับหรือว่าเจ้าร้อย
แม่ปากกามันต้องมีสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์พุ่น
ลบคลิป